สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อจะมาชวนทำผัดพริกขิงหมูสามชั้น สูตรนี้รับรองหมูนุ่ม น้ำซอสเข้าเนื้อ รสกลมกล่อมสุดๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ สำหรับวัตถุดิบของเราก็จะมีหมูสามชั้นหั่นพอดีคำ ถั่วฝักยาวหั่นท่อน ใบมะกรูด พริกชี้ฟ้า น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว หรือน้ำตาลปี๊บ และน้ำมันสำหรับผัดค่ะ ก่อนอื่นเราจะนำถั่วฝักยาวไปลวกในน้ำเดือดก่อนค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยถั่วฝักยาวหั่น ใช้เวลาลวกไม่นานนะคะ ประมาณ1 นาทีก็พอ จากนั้นตักขึ้นน็อกน้ำเย็นทันที เพื่อให้ถั่วมีสีสวย รสชาติกรอบหวาน และไม่เหม็นเขียวด้วยค่ะ เมื่อถั่วเย็นตัวลงแล้วก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เตรียมไว้สำหรับผัดค่ะ ต่อไปเราก็มาตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟกลาง จากนั้นใส่พริกแกงลงไป ผัดจนมีกลิ่นหอมเลยค่ะ ช่วงนี้เราจะต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะการผัดพริกแกงต้องใช้เวลาให้กลิ่นหอมออกมาเต็มที่ ถ้าเร่งไฟแรงเกินไป พริกแกงก็จะไหม้ แล้วรสชาติจะขมเลยค่ะ ไม่อร่อยนะคะ ระหว่างผัดก็หมั่นคนตลอด ไม่ต้องรีบ กลิ่นหอมเริ่มออกมาแล้วค่ะ แบบนี้แหละค่ะ เคล็ดลับคือ ผัดให้พริกแกงหอมก่อนใส่เนื้อ ไม่งั้นจะไม่หอมเข้มข้นกลมกล่อมค่ะ ได้ที่แล้วก็ใส่หมูสามชั้นลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างแรง ผัดให้พริกแกงเคลือบหมูทั่วๆ จนหมูสุกประมาณ 60% ก็พอ ยังไม่ต้องให้สุกหมดค่ะ จากนั้นใส่น้ำลงไปประมาณ1ถ้วยครึ่ง คนให้ส่วนผสมเข้ากัน แล้วลองชิมรสดูก่อนค่ะ เพราะพริกแกงจะเค็มมาในตัว ถ้าเรารีบใส่น้ำปลามากไป จะเค็มเกิน ควบคุมยากค่ะ พอชิมแล้ว ค่อยปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าว และน้ำปลา ให้ได้รสหวานนิด เค็มหน่อย กลมกล่อมกำลังดีค่ะ จากนั้นลดไฟลงเป็นไฟอ่อน ปิดฝากระทะ แล้วเคี่ยวให้หมูนุ่มประมาณ 20-30 นาทีค่ะ ระหว่างเคี่ยวให้เปิดคนเป็นระยะจะได้ไม่ติดก้นกระทะ และน้ำปรุงจะซึมเข้าเนื้อหมูดีขึ้นด้วยค่ะ พอเคี่ยวเสร็จ น้ำก็จะงวดลง เหลือขลุกขลิกแบบนี้ค่ะ จากนั้นฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป ผัดให้หอมเลยนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวที่ลวกเอาไว้ ผัดเบาๆให้เข้ากัน แล้วปิดท้ายด้วยพริกชี้ฟ้าซอยสีแดงสด เพิ่มสีสันอีกหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จาน โรยใบมะกรูดซอย เพิ่มความหอม เสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ผัดพริกขิงหมูสามชั้น หมูนุ่ม ซอสขลุกขลิก หอมพริกแกงสุดๆ ลองทำดูนะคะ ถ้าชอบเมนูนี้ หรืออยากจะให้พี่อ้อทำเมนูไหนอีก คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุขและอร่อยกับทุกมื้ออาหารนะคะ สวัสดีค่ะ